ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ เสี่ยงฝนตกหนัก 36 จังหวัดคืนนี้ พยากรณ์อากาศ โดยล่าสุด 18 นาฬิกา 21 มีนาคม กรมอุตุออกประกาศ แผนที่เสี่ยงฝนตกหนัก 18 นาฬิกาของวันจันทร์ ถึง 18 นาฬิกาของวันอังคาร 36 จังหวัด ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และพระนครศรีอยุธยา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ระวังฝนตกหนักในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ